สวัสดีค่ะ จากร้านต้นยางยนต์หรือ ที เจ Automax นะคะ วันนี้ก็วันที่ สิบ มิถุนายนแล้วนะ ผ่านมาแป๊บเดียวก็เกือบจะครึ่งปีเข้าเดือนที่ หก แล้วนะ วันนี้คุณลูกค้าเป็นลูกค้าเก่านะคะ ก่อนหน้านี้ใส่ขอบ สิบแปด ไปมากลับเป็น สิบเจ็ด นะ พอต้องการความนุ่มสบายแล้วก็ลายที่สวยงามมากขึ้น คือเปลี่ยนใจมาถูกใจลายนี้แทนนะคะ ตัวนี้เป็น Revo TRD Revo ขอบ สิบเจ็ด นะคะ เป็นตัวสูง สเปคยูน็อตอยู่ที่ หกรู หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ด นะคะ จับคู่กับยาง สองหนึ่งหกสิบ สิบเจ็ด ถ้าโบจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวแอบไปดูก่อน เดี๋ยวโดนดุค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ อ่า เป็นยาง สองหนึ่งหกสิบ สิบเจ็ด โยโกฮาม่านะคะ บอกเลยว่าวิ่งทั้งนุ่มเงียบแล้วก็ยึดเกาะถนนได้ดี ได้ความนุ่มสบายด้วยนะ คุณลูกค้าท่านไหนสนใจเป็นล้อลายนี้ อ่า อัปเกรดจากรถตู้เป็นล้อกระทะเนี่ยนะคะ มาเป็นลายนี้สวยๆเลยนะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะ เรายังมีสต็อกไว้อีกหลายชุด แล้วก็มีหลายลายให้เลือกด้วยนะคะ ราคาก็ไม่แพงขึ้นอยู่กับลายแล้วก็รุ่นที่หายากนะ ยังไงวันนี้เดี๋ยวโบขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ